ดีค่ะพี่น้องค่ะ ดูค่ะวันนี้นางเอกบุเข้ามาค่ะ บุเข้ามาหน้างานเลยค่ะ
ตำนานเมอร์ พานี่สร้างตำนานมาก
ดูค่ะ คือมันมันเข้าไม่ได้นะคะ ขนาดมาแต่เว็นเลยค่ะ ไม่สามารถเข้างานได้ รถเยอะมาก คนเยอะมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกรมการปกครองอำเภอพระประแดงค่ะ ที่เพิ่นช่วยเคลียร์ทางให้ วันนี้เรามากับพี่แจ็คกี้นามวงศาค่ะ
ใช่
พี่แจ็คกี้พาอ๋อมแอ๋มมาป้านมาหอนมองขายบัตรเลยตอนนี้ <laughs> แบบเลิศ
วี ไอ พี ขนาดไหนเออ
เลิศมากค่ะ
เออ
มาหอนมองขายบัตรค่ะพี่น้อง เลิศ แล้วจะไปให้ให้ไปจอดที่ไหน
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว
ครับเข้าไปในงานบอก
ไปอย่าว่าเถอะเว้ย <laughs> เออหมองขายบัตร
ใส่เหล้าเดี๋ยว
อืม เข้านะข้างหน้าก็ได้นี่ไง ใช่ เพราะยังไงก็ออกพร้อมกันอยู่แล้ว
อ้าวอย่าว่าอีหลี
เข้าเลย เลิศ เข้าได้เข้าได้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เลิศค่ะ พี่แจ็คกี้ยังเลิศ หาที่จอดดีๆ
ให้แก้วมือนี้เต็ม
ป้าดพี่น้องค่ะ มาหอดจอดถึง
แล้วจอดไหนเนี่ย
จอดแถวๆนี้ได้ค่ะ ตั้งลำเลย ใช่ค่ะ
นี่
หันหันหน้าออกก็ได้
ข้างๆนี้เนาะ
เลิศมากค่ะ เอาเข้ามาข้างในเลยค่ะอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงค่ะ โอ้ยครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
ครั้งแรกกับการที่แบบได้มาได้ได้บูเขามาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่บุเข้ามาแบบนี้ค่ะอ๋อมแอมมีโอกาสได้จอดอยู่ที่แบบไกลๆแล้วก็เดิน ขอบคุณหลายๆนะคะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าฝั่งไหนกันทีนี้ ฝั่งนี้หรือฝั่งนั้น
ขึ้น ขึ้นทั้งเวทีบอก
ไม่ไม่ค่ะ มันมีเข้าทางเข้าทางนี่ไงน่าจะได้อยู่
อ๋อนั่นไง ท้ายรถ
ค่ะ ได้นะคะพี่แจ๊กกี้หนูมีกระเป๋าสองใบ
โอเคนี่ก็คือหมดสิทธิ์ไอ้นี่แล้วใช่ไหมนี่หมดสิทธิ์ที่จะแบบออกไปแบบว่าก่อนออกก่อนร้านเลิก
ออกก่อน ไม่ได้
<laughs> อันนี้คือช่างแต่งหน้าคือหมดสิทธิ์ออกแล้วนะคะเออ
เจ๊ หมดสิทธิ์ค่ะ เอาแจ็คกี้นามงสาจะมากลับก่อนไม่ได้ค่ะ
ใช่ก็คือต้องอยู่หมอลำเก็บสักกะสีแล้วสักวันจังสิเดียวเมื่อ
แมน บ่มีสิทธิ์ได้ออกเลยค่ะ
อ่ะ
มาครับเราพ่อแม่นะคะพี่น้องคะ
เดี๋ยวล ได้ไหมเดี๋ยวแม่ไปเปิดประตูให้
ค่ะ ตอนนี้แมวล่ากำลังขึ้นนะคะ
ไอ้
แม่เอากระเป๋าให้หนูหน่อย
ก็เลิก นักตะเล่นโอ้โหไว้สมบัติที่นักใจสมบัติที่นักเกี่ยวที่ที่มาไปแต่ไม่เราก็จอง สมจะนองพี่ก่อนฉลองก็เจ็บทางเจ้าสมบัติให้ฉลองอยู่บุญวันน้องสุมันมูเจ้าก่อนฉลองอย่างสุขใจมูเจ้าก่อนฉลองอย่างสุขใจมีในของไว้ใจจากที่คนแท้
เดี๋ยวแม่ขอแม่ขอเอากระเป๋าก่อน
แค่มาขายขายบ้าน เอาป้อนมาเนี่ย เอามาเนี่ยโชคการป้อนมาเนี่ย พระเอกเก่าเลยครับ บุ๊ก นี่ฮะ ระลึกถึงระลึกถึงครูบาอาจารย์วายซีนี่
ครับ
เนี่ย เก่งแต่ได้ละอ่อนจอย
สวัสดีครับ ไม่มีที่จอดเลย ไม่มีที่จอดเลยค่ะ
โอ้ยอีกนิดเดียว เจ้าเจ้าบอก ห้องก็ปีนในสองทางเลยทางคุณวยลงแล้วเออ
หนูเข้าฝั่งไหนครับ พี่บี้
จะเล่นตัวหมอลำเอาน้องอูหญิงให้
ตาฮักเนอค่ะ
อะไรเนี่ยก็
ว่า
หนูเข้าฝั่งไหนได้บ้างฝฝั่งนี้หรือฝั่ง
คุณค่ะ
ลองให้พี่มอน
บ่ได้
นั้นครับ
อิงค่ะ
บ่ได้ค่ะ
โอ้
นักดนตรีเปิดโน้ตไม่ทัน
แต่เคยรุ่นพี่
ครับ จ้ะ
ตรงนี้ต้องรอด
ขอบคุณพี่น้องท่านนะครับที่มาร่วมกันส่งเรากลับอีสานบ้านเรานะ
เอาเพลงเอาเพลงที่ เพิ่นขอกระเทยรุ่นพี่
ประเทศรุ่นพี่
ไปเปิดฟังใน ยูทูบ ไปชื่อว่าอะไรแล้วเพลงเจ้าของ เดี๋ยวให้ไมค์อุ้งหญิงลงตัวก่อน
อ๋อ ขอขอบคุณ
เดี๋ยวนี้ให้มันเพลงละสามหมื่นมากก็ร้องบ่ได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยตั้งแต่อัดได้สี่ปีแล้วเนาะ อัดออกมาเปิดตั้งปล่อยออกให้คนฟังในสองมือมีจับเลยเนาะ
มีจัดแล้วเจ้าของหนีไหมเนาะ แต่แต่มิวสิกซื้ออาปากอาบงานใส่กระลอกว่าถือเนาะเออ
เอาอยู่นี่กระเทยรุ่นพี่นี่ผู้ใดเอาไปอัดผู้ใดเอา
มุดมุดมุดตรงนี้
ไหน
ไปร้อง
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ออกเบิดสุคน
เออเอาอูหญิงอีกเพลงหนึ่งลูกอ่ะ
เจ้าอย่ามาเอิ้นข่อยใหญ่นะ แต่ขึ้นมาสิเท่ากับใครอยู่
จำให้น้อง
เอิ้นน้องเถอะตัวโอ้
แม่ถือ
ไป
เอามาสั่งมาถ้าไม่สั่งพ่อจะปล่อยน้องออกแล้วนะ
ไอ้ ไอ้ผ้าเขาเนี่ย
ไปเลยก็ได้ค่ะ
อ่ะโอเค
มานำทางนำทาง
บริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดร่วมกับฝ่ายช่วยประมวลเจรีพาเพลินสมโอทีดีไม่มีสิ่งและเอลคาร์ทินวิวเอ็กซ์ซีรีส์ที่เกาหลีพร้อมด้วยสมุนสมุนไพรกิกอนไฟไลน์ส่งมาความสุขบนเวทีกับสาวน้อย
ยังไงคะนางเอก
ไม่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ออกก่อน
เพชรบ้านแพ ง
ขอตัวให้ลูกสาวได้เด้อครับ
เริ่มแล้วนะคะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ฉากแรกออกแล้วนะคะ
ขอเสียงคนอีสานดังๆหน่อยนะ
เต้ยเรียกแขก
ผู้ที่อยู่ภายรอบนอกฝากสวัสดิ์จำตัวเด้อพี่น้องเด้อพระเอกน้อยนางเอกน้อยออกแล้ว
ได้ไหมคะ
หมอลำก็คำอยู่ในโลกใจ ถามจังเคยไม่ได้ว่าใครว่าบอก รู้ไหมน้อง กับคำเป็นใจเถิดทางปากน้องปากหน้าปาก เราสาวจะน้อย สมัยจะร้องก็ดูเขาบอกว่าจะร้องก็ดูเขา
ดีนะเรามีการ์ด
เด็กนะผู้เก่ามาจบเบาใจแค่ก็ตาม ปัดเมื่อส่งจำปานะไก่ที่ต้องไปหัวตาม กำลังจังทีผู้นี้ กับเดินป่าจุดครูอย่างก็รู้คงอยากจะได้ปัดเสาแต่จะได้ยิ้มสวยที่ไรบาดใจทิ้งคู่
ยังไงคะ
ยอดค่ะวันนี้ค่ะ
ก็รู้แก้มเลยไปลุยจะบอกนั้นคุยจากคำไม่พอรถพี่สองแนวจะรอแล้วพอรอทาง แต่เป็นบาเทว่าลูกใจถึงมาหมดหมดผู้เลยเป็นต้นไปพยายามต้องมากับศึกษาหรือว่าหัวใจเกี่ยวไก่แท้ท่านไปไหนที่แม่นี้ทางจะหาทางดีเป็นเป็นไอ้บ่รู้มันสวยบ่สวยบ่ยังผู้รักตาป้าจะมาขึ้นเป็นที่ไปรับ สุทัศนยังอยู่เป็นผู้ อยู่ครับผู้ครับอยู่ครับผู้ครับ ผู้ตาสัญญาเลย ผู้ตาสัญญาเลย
ซื้อยาเล็กน้องโคได้นะครับแวะก่อนนะครับ นางเอกทำบุญนะคะ แวะทำบุญก่อน
อ๋อน้องแม่จะพาไก่ไปที่โคกระบือ คุณยายได้ไหมลูกห้าร้อย
ให้ได้กันต้องเดียว
ได้ของ
ให้ได้กันต้องแบบสาวเที่ยวให้ได้
เอาเงินมาไล่เฮ็ดบุญเลยค่ะพี่น้อง
เออ เอฟ ซี จะได้บุญน้ำกันพร้อม
ขอเสียงคนอุบลแล้ว
สาธุค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ เอาลงนี้เลยนะคะ อ๋อลงนี้เลยนะคะ แม่กดถ่ายให้ด้วยหน่อย
อ่าถ่ายชีวิตโคกระบือพี่น้องเรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ อ่าโชคดีนะครับ
หันหน้าไปทางนู้นนะคะ ทางไฟอ่ะจะได้สว่าง หันหน้าไปทางไฟอ่ะจะได้สว่างใช่ ใช่ ทางนี้จะสว่าง
โอเคครับผมอนุโมทนาบุญสาธุน้ำกันนะคะพี่น้อง